สำหรับผู้ใช้งานมือถือ Android สามารถตั้งค่าการเข้าใช้งานอย่างรวดเร็ว โดยเลือก ต่อไป หากไม่สะดวกให้กดข้าม เพื่อไปลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google หลังจากนั้น เปิดแอป Google บนมือถือ และพูดหรือพิมพ์ OK Google ตั้งค่าอุปกรณ์ เลือก MAXPLay และนำรหัสที่แสดงบนหน้าจอทีวี ไปยืนยันบนมือถือ เชื่อมต่อ Wi-Fi หลังจากนั้นให้กดคัดลอกไปอุปกรณ์ใหม่ โดยขั้นตอนนี้จะคัดลอกบัญชีใช้งาน Google จากมือถือมาบนทีวี หลังจากนั้นเลือกบัญชีใช้งาน Google ที่ต้องการ และไปตั้งค่าต่อใน MAXPlay บนทีวี สำหรับผู้ใช้งานที่ไม่สะดวกในการตั้งค่าการเข้าใช้งานอย่างรวดเร็วด้วยมือถือ Android สามารถลงชื่อเข้าใช้งาน Google โดยให้กดปุ่มข้าม ระบบจะมาที่หน้าตั้งค่า Wi-Fi โดยเลือก Wi-Fi ที่ต้องการใช้งาน หลังจากนั้นลงชื่อเข้าใช้งาน Google โดยกรอกอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์เพื่อเข้าใช้งาน กรอกรหัสผ่านบัญชี Google ของคุณ Monomax สุดยอดหนังดี ซีรีส์ดัง พากย์ไทยครบทุกเรื่อง